บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยมาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามภลวาปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภวะภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตรัตตภิกขโวสมา ทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเตเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะภิเทวเต เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิเอจะอาจักขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสุสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยติเยสิตาคิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสา สุทธาวิปสันนะมะนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะ ทัสนังอเปเกสมัทสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสามะ อมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาปุตาอหุงตัสสะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตะ สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิละวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังชาสหัสสาเหวะเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง อิเจเตโสละสหสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสสะวินิเวสนังพีโยนังสต สหัสสายักขานังปายิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุรังทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกปิละวัฏเวเตสังวามายาวิโนทาสา อาคูวัญจ นิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนมานะกามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนส โพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางอัฏฐาคูนาภัสสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ ทิพาทิชาปักกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหะสันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจีสหะ Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสาส ยะสสาสหะ <coughs> เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเททเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทว ลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริ ธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิต วาสิโน ปาราคะมหาปาราคะอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สทามัตตาหาระคชา มิสกาจะยะสัสสิโนทานยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทิสาสทิสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอาสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกะปัจเจกวสะ วัตติโนเสเตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหัตถะพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิถะโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโนกนหะเสนังปะ อเปสยิปานินาตระมาหัจจะตรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโธ อะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายาสัสสิโนโมทันติสตะภูเตหิ สาวกาเตชนะสุตาติ บทที่ห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริปริมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะนิวารณส มัทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อาสีตยานุพยัญชนะภานานุภานะ อัตุตระสตมัคคลานุภาเวนะ ฉัพพันธลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตมิตานุภาเวนะทัสสปรมัตตปปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธิภา อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสะ หัสสะธัมมะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชะละ พิญญา นุภาเวนะ จาตุสัญญา จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาภาวนา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาภาเวนะสัพพ ปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคาสัพพโลคะโสกุปัททวะทุกขโทมะนัสสุปายาสา นิ วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาคุยหัง สามิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตะ วัสสะ ขีเวนะสมังพิโกโหตุสสัพพทาอากาสปัพพะตะวะนะภูมิคังคา มหสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพานสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะนิวารณาปาริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสัง อุปัทถวาอุปัทเวนักขตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวารณา ปาริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสัง อุปัทถเว นักขตยักขภูตานิปาปัคคะหะวิ นิวารวา ปริตตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังมาไม่ถึง อุปัปปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิ ลัง อสังกุปปัง ตังวิทามะ นุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมะตะปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสัง สังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมมีย่อมไม่มีแก่แก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนิ มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณาปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมะหิ มรณังอนีอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมะหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณัง วาปาปะกังวาตัสสะ ทายาโท ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจ เวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ